บริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับและบริษัทในกลุ่ม ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สถาบันป้องกันคุ้มครองโรคเขตเมือง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ครับและพันธมิตรทางการแพทย์ได้แก่ มูลนิธิโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก โรงพยาบาลปิยเวชครับจัดตั้งหน่วยคัดกรองโรงพยาบาลสนามครบวงจรครับภายใต้ โครงการที่ชื่อว่าโครงการลมหายใจเดียวกันกลุ่มปตท.โดยเจตนารมณ์เนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับแล้วก็แบ่งเบาภาระของภาครัฐ โดยมีบริการ 4 จุดหลักๆ ดังนี้ครับ จุดที่ 1 ครับคือจุดคัดกรองโควิด-19 ณ บริเวณ Enco Terminal หรือ Enter บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตสามารถลงทะเบียนรับการคัดกรองนี้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน QQ ครับ เป็นการตรวจค้นหาด้วยระบบ Antigen Test Kit เมื่อเราหาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกิดมีความเสี่ยงเนี่ยเราจะทำการส่งต่อผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ยไปคัดกรองต่อในระบบ RT-PCR ครับและมีบริเวณที่จะเอ็กซเรย์ปอดทันทีครับ จุดที่ 2 ครับคือโรงพยาบาลสนามผู้ป่วยโควิด-19 ในระดับสีเขียวที่ไม่สะดวกทำ Home Isolation หรือ Community Isolation ในรูปแบบของ Hospital ครับในกรุงเทพมหานครจำนวนเตียงถึง 1,000 เตียงครับจุดที่ 3 คือโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด-19 ในระดับสีเหลืองครับให้บริการจำนวน 300 เตียงครับและจุดที่ 4 ครับโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด-19 ในระดับ ICU ในระดับสีแดงครับโดยใช้พื้นที่หน้าโรงพยาบาล ปิยเวชครับรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ได้ถึง 120 เตียงครับตลอดระยะเวลาการเปิดให้บริการ 1 เดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน สามารถคัดกรองผู้ป่วยนะครับให้กับประชาชนได้แล้วมากกว่า 28,000 ราย และรักษาผู้ติดเชื้อในทุกอาการเนี่ยมากกว่า 3,000 ราย มีผู้ป่วยนะครับจากโครงการเนี่ยจำนวนมากกว่า 1,800 รายครับ สำหรับความพร้อมของ ICU สนามครับสามารถรองรับผู้ป่วยวิกฤตในระดับสีแดงเนี่ยได้ถึง 120 เตียง และยังจัดเตรียมพื้นที่รองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่ต้องการฟอกไตอีกได้ถึง 24 เตียงครับในระบบเครื่องช่วยหายใจระบบออกซิเจนเนี่ยส่งตรงถึงทุกเตียงเลยครับ และยังมีระบบรักษาแบบห้องความดันลบที่จะมีความปลอดภัยสูงกับบุคลากรทางการแพทย์ เสริมด้วยระบบเทคโนโลยีครับโดยเทคนิคที่ชื่อว่า Central Monitor ที่จะทำการมอนิเตอร์สังเกตผู้ป่วยได้ตลอดเวลาครับ พร้อมด้วยระบบกู้ชีพอัตโนมัติ เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ พร้อมด้วยรถพยาบาลฉุกเฉินครับที่จะเตรียมพร้อมส่งคนไข้ และสามารถดูแลผู้ป่วยอย่างทั่วถึงและอย่างมีประสิทธิภาพครับ พร้อมด้วยระบบการฟอกอากาศและระบบฆ่าเชื้อในระบบ Hybrid Treatment for PM 2.5 and Airborne Pathogen ครับของสถาบันนวัตกรรมปตท.
ที่จะนำมาติดตั้งบริเวณโดยรอบอีกด้วยครับ กลุ่มปตท.ครับจะเปิดให้บริการกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจนกว่าสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทยเราจะดีขึ้นครับ และกลุ่มปตท.เนี่ยมีความเชื่อว่าเราทุกคนมีลมหายใจเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือเราต้องป้องกันตัวเองครับ เมื่อออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสครับ และหากมีโอกาสได้ไปเข้ารับวัคซีนเนี่ยก็ควรจะเข้าไปรับวัคซีนโควิด-19 ครับ และยังไงเนี่ยเราอย่าลืมเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือและรักษาตัวเองให้ดีที่สุดครับ กลุ่มปตท.ครับยังขอฝากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทุกคนเนี่ยให้ผ่านช่วงเวลาวิกฤตโควิด-19 นี้ไปด้วยกัน กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าเราจะผ่านสถานการณ์อันเลวร้ายด้วยความร่วมมือร่วมใจและลมหายใจเดียวกันกับปตท.ครับ